ในเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องนี้ภพสามหก สมมุตินะคะ ในภพสามหกตรงนี้ อันนี้คือจ่ายค่าโฆษณา จ่ายค่าโฆษณาเนี่ยให้กับ Facebook นะคะ สมมตินะ หรือ TikTok จ่ายวันที่เท่าไหร่ เช่น จ่ายวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ปีหกแปด ทีนี้ต่อมาค่ะ เราอ่ะก็จะต้องมายื่นภพสามหก ต่อของวันที่จ่าย เราจะต้องไปปริ้นวันที่จ่ายตรงนี้ออกมา แล้วก็เป็นเงินบาทเนาะ สมมุติอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เราก็ต้องเอามายื่นภพสามหกภายในวันที่เท่าไหร่คะ เจ็ด มีนาหกแปด ณ วันที่ เจ็ด มีนาหกแปด ตรงเนี้ย เราก็จะได้ภพสามหกออกมา ตรงนี้นะคะ กรอบนี้ พอเราได้ภพสามหกออกมาแล้วปุ๊บ เราก็จะต้องเอาใบเสร็จภพสามหกค่ะ ของกรมสรรพากร ใบเสร็จประกอบด้วยแบบสามหก ไปทำอะไรต่อ เอาไปบันทึกเป็นภาษีซื้อค่ะ ตรงนี้ เอาไปต่อเป็นภาษีซื้อ เดือนมีนาคมหกแปด แล้วอยู่ในรายงานภาษีซื้อ เคลมแบบนั่นเองนะคะ อยู่ในรายงานภาษีซื้อ ซึ่งรายงานภาษีซื้อนี้ก็จะไปต่อที่อะไรคะ ยื่นแบบภพ อ่า ยื่นภพสามศูนย์ของเดือน สามทับหกแปดต่อ ก็จะเป็นโปรเซสประมาณนี้นะคะ ทีนี้การยื่นภพสามหกค่ะ ครั้งต่อครั้ง หมายความว่าจ่ายหนึ่งครั้งยื่นสามหกหนึ่งฉบับ จ่ายสิบครั้งยื่นสามหกสิบฉบับ